หืมคืออันเนี้ยถ้าใส่ออกไปเดินถนนอะไรเงี้ยผู้ชายนี่แบบอย่างเงี้ยทุกคนแบบแลเลยอะ <laughs> ผู้ชายแลเดี๋ยวมาเปิดดูกันเลย อันนี้จะเป็นตัวสีม่วง ทุกคนแพ็กเกจ โดนตกแล้วจ้า ก็คือเข้าทุ่งดอกไม้ไปก็คือแยกไม่ออกเลยนะว่าอันไหนคนอันไหนดอกไม้ เพราะว่ากินเหมือนกันเวอร์ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mook yunai วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดกุน้ำหอมของแม่แล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะบอกราคาทุกตัวเลยนะว่าแต่ละตัวเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างอะไรบ้างเนาะแต่วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปงงๆอ่ะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่เชิงมาเปิดกุน้ำหอมของแม่อะไรอย่างงี้นะเราก็แค่อยากจะเอาน้ำหอมของแม่เนี่ยมาลองลอง test ดูแต่ละตัวว่าเราชอบตัวไหนอะไรยังไงเนาะเพื่อที่เวลาเราไปแคนาดาเนี่ยเราจะไปซื้อน้ำหอมนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำหอมเราหมดนะเราก็เลยต้องไปซื้อน้ำหอมหนึ่งตัวเท่านั้นที่นู่นนะคะเราเลยต้องเลือกตัวหนึ่งเนาะซึ่งราคารวมทั้งหมดวันนี้ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ทุกคนก็คือเยอะเวอร์เดี๋ยวให้ดูมันเยอะขนาดไหนมันแต่มันก็จะมีคละๆไปนะก็จะมีแบบเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรเงี้ยทุกคน วันนี้ก็อาจจะเมาน้ำหอมได้นะก็คือมีหลายกลิ่นเวอร์พอดมเสร็จก็อาจจะแบบเมาไปเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะเรามาเริ่มกันเลย ก็ตัวแรกนะคะ เป็นตัว Lancome Midnight Rose นะทุกคนให้ดูแพ็กเกจ สีม่วง สวยนะ สวยเลยแหละ ดูหรูมากเหมาะกับเป็น Lancome เนาะ หูทุกคนดูแพ็กเกจ Midnight Rose จริงๆ ก็คือมีมี Rose จริงๆอยู่ตรงนี้ตรงแพ็กเกจดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดมกันเลย กลิ่นแบบหรูหราทุกคนกลิ่นแบบออกงานกลางคืนอย่างที่เขาบอกจริงๆ ก็คือ Midnight Rose จริงๆนะ เข้างานไปทุกคนมองทั้งงานแน่ <laughs> ก็คือแบบกลิ่นเด่นมากเลยนะทุกคนกลิ่นแบบเหมาะกับกลางคืนอะไรอย่างงี้เนาะแต่เราเนี่ยเป็นสายใช้ใช้น้ำหอมกลางวันอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเลือกดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้นะว่าจะจำกลิ่นแต่ละตัวได้หรือเปล่าด้วยก็คืองงๆในดงน้ำหอม ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ ได้ เจ็ดสิบห้า มิลนะคะ ต่อไปนะคะก็คือตัว Blueberry Bit Sheer ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะ ตัว Blueberry Bit Sheer นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยเนาะ อันนี้แพ็กเกจดูแบบไม่ได้หรูหราอะไรมากนะทุกคน อันนี้ก็ดูเรียบๆนะคะ ก็จะมีโลโก้เขาตรงนี้เนาะ ก็ดูเรียบๆนะทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดมกันเลย กลิ่นนี้จะต่างจะต่างจากจากตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือแบบกลางวันเวอร์นี้คือกลางคืนเวอร์อันนี้ก็คือเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้เลยอะทุกคน ก็คือเข้าทุ่งดอกไม้ไปก็คือแยกไม่ออกเลยนะว่าอันไหนคนอันไหนดอกไม้ เพราะว่ากลิ่นเหมือนกันเวอร์หอมดีนะทุกคน ก็คือกลิ่นดอกไม้เลย ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถือว่ายังไม่ได้แพงมากนะทุกคน ถือยังโอเคอยู่ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Armani สินะ ก็ข้างในเนี่ยจะมีสองตัวนะ เราจะมาลองตัวสีแดงก่อน นี่แพ็กเกจน่ารักเวอร์ อันเล็กกระจิ๋วหลิวทุกคนดูเทียบกับมือเรา อันเล็กกระจิ๋วหลิวเวอร์เปิดยังไงล่ะนี่ โอ้โหทุกคนต้องเปิดระวังนะ คือแบบถ้าดึงแรงแล้วก็ถ้าสมมตินะว่าแบบคว่ำเอาไว้นี่คือจบเลยนะ ไม่ใช่อะไรจบทุกคน เสื้อเรานี่แหละจบ หืม ทุกคนอันนี้กลิ่นหอมมากกลิ่นแบบผู้หญิงหรูหราอีกแล้ว อันนี้ก็คือแบบใส่ออกงานอีกแล้วทุกคนสำหรับเราเราคิดว่าอันเนี้ยมันใส่ออกงานอะยังไม่ใช่แบบใส่ everyday ได้ แต่ใครที่แบบอยากออกงานอย่างนี้เหมาะมาก ทุกคนคือหอมเวอร์หอมจริง อันต่อไปนะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็แพ็กเกจเหมือนกันเนาะ แต่นี้จะเป็นสีใส ก็คือน่ารักอีกแล้วอะ แกะระวัง บอกใคร บอกตัวเองจ้า เพราะมีแค่เรานี่แหละที่นั่งดมน้ำหอมอยู่ตรงนี้หืมทุกคนทำไมนี้กินเหมือนลิ้นจี่ แต่หอมนะกลิ่นผลไม้ผลไม้ทุกคนนี้ผลไม้มาก ถ้ากินลิ้นจี่อยู่นี่แยกไม่ออกเลยนะว่าไหนลิ้นจี่ อันนี้หอมก็หอมนะทุกคนทำไมเราชอบทุกอันไปหมดเลยอะเลือกไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้นะ อันนี้ถือว่าอยู่ใน list เป็นแบบ everyday ใส่ everyday อะไรอย่างงี้ได้ ที่เราต้องการตามหาก็คือแบบ everyday อะไรเงี้ยทุกคน เพราะว่าเราแบบไปเรียนเนาะที่ต่างประเทศเราอาจจะไม่ได้แบบไปออกงานอะไรอย่างงี้มากเนาะ ตัวนี้นะคะ Armani สี่เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะทุกคน ทุกคนคือแบบแพ็กเกจก็คือแตะเตะตาเวอร์ดูสิ สวยมาก ตัวนี้เป็นตัว Moschino Bubble Gum นะคะ Moschino Bubble Gum แพ็กเกจสวยมากเลยอะอ่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ นี่ Moschino โอ้ยทุกคน เป็นอะไร แพ็กเกจคือโอ้ตาย ตั้งแต่ที่ดูมาเนี่ย อันนี้แพ็กเกจคือชนะที่สุดเลยนะอันนี้ โห ทุกคนดูดิ แพ็กเกจคือน่ารักมาก แล้วกระติวริวเทียบกับมือเราดูดิ ให้ทายน่าจะกินเหมือน bubble gum อือหือ ทุกคน bubble gum จริงๆจ้า คือแบบใส่ขึ้นมาปุ๊บก็คือเหมือนเราเคี้ยวมันฝรั่งอยู่เลยอะทุกคนคืออยากจะให้กล้องแบบมีฟังก์ชันแบบให้ดมกลิ่นอะไรเงี้ย คือแบบ bubble gum จริงๆ หืม ถือว่าหอมนะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ everyday สำหรับเราทุกคนอาจ bubble gum กันไปหน่อยแต่หอมมากจริงๆทุกคน แล้วแพ็กเกจก็คือให้ร้อยเต็มสิบ ต่อไปนะคะเป็นตัว Chloe Beau Cream ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ยี่สิบ มิลนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ ห้า มิล สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้ยแพงอยู่นะ อ่ะ อันนี้ Chloe Beau Cream อุ้ยทุกคนแพ็กเกจน่ารักเวอร์ อันนี้เทียบกับมือเรา อันนี้ไซส์กลางๆนะ อาจจะไม่ได้แบบเล็กเท่าอันนี้เนาะ แพ็กเกจน่ารักเวอร์ ลองดมกันเลย ทำไมนี้กลิ่นเหมือนแบบเด็กทารก ลองฉีดนะอันนี้ อืมนี่บอกไม่ถูกจริงๆอะทุกคน แต่ก็หอมดีนะ เอาอีกแล้ว เราชอบทุกอันแหละ เราชอบทุกอันไม่ได้นะ เฮ้ย เราต้องเลือกอันเดียว งงๆ ไปต่อ อันนี้ Chloe No Made ค่ะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมา และดมกันเลย โอ้ยทุกคน แพ็กเกจน่ารักมาก อันนี้ไซส์เท่า เหมือนจะเท่ากันนะ เออ ไซส์เท่ากันทุกคน ยี่สิบมิลลิลิตร น่ารักมากเลยอะ กระปิวริเวอร์ หืมนี่กลิ่นดอกไม้ดอกไม้แบบเตะจมูกอะไม่ใช่ดอกไม้หวานๆอะไรเงี้ยดอกไม้แบบเตะจมูกหืมหอมอะอันเนี้ย อ่ะอันนี้หอมเลยสำหรับเรานะอันนี้แยกมาอีกฝั่งหนึ่งถือว่าอยู่ใน list ก่อนละกันต่อไปนะคะเป็น Miss Dior ค่ะตัวนี้ตัวนี้จะเป็นเซตคู่กับครีมอะไรสักอย่างแม่เราเอาไปแล้วตัวนี้จะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบนะทุกคนตัวนี้นะหกร้อยเก้าสิบนะคะ ก็เราเคยใช้ Dior นะก็คือน้ำน้ำหอมที่หมดไปของเราก็คือเป็นของ Dior เนี่ยแหละแต่ก็ไม่ได้อาจจะซื้อ Dior อีก <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูดมดูตัวนี้นะทำไมมันแกะไม่ออก อ๋อทุกคนมันต้องหมุน ความโบบะของมุกนี้ หืมทุกคนเราว่าเราเคยใช้กลิ่นนี้นั่นแหละที่หมดไปอ่ะก็คือชอบอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าเราอยากเปลี่ยนกลิ่นบ้างนะก็เลยแบบจะเอาอันใหม่เนาะทุกคนแต่แนะนำคือดีมากทุกคนดูแพ็กเกจโอ้ยตายละลายแล้วมันน่ารักมากอันนี้คืออันเล็กนะทุกคนแม่เราซื้อแบบเล็กมานะคะก็คือน่ารักมากมันจะมีแบบแยกด้วยนะแบบที่มันไม่มีแบบครีมมาให้ก็จะถูกกว่านี้นะคือมันน่ารักมากเลยอะไม่ไหวแล้วอะน่ารักเกินไปอะดีค่ะอันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ใน list นะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Bulgari อันนี้สีม่วงใช่ Bulgari สีม่วงนะคะอันนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ นี่โอ้ยทุกคนแพ็กเกจน่ารักมากดูสิแพ็กเกจน่ารักมากโอ้ยตายเทียบกับมือเราเท่านี้นะ อันนี้ได้สิบห้ามิลนะ อันนี้จะกลิ่นแบบหวานหวานหวานมากอะทุกคน candy อีกแล้วหวานมากหวานสู้ตัวไหนนะที่มันหวานหวานอะตัวนี้ปะคือหวานสู้ตัวนี้เวอร์หวาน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 ผู้หญิงใส่หวานเลยอะทุกคนหวานมาก แต่ยังไม่ได้ไปต่อนะสำหรับเรา <laughs> ตัวนี้ได้ไปต่อไปเดียวเลยอะทุกคนเราไม่ได้เรื่องมากเลยนะหรือเปล่าต่อไปก็เป็นตัว Bulgari เหมือนกันนะอันนี้เป็น Bulgari สีขาวนะคะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะ อุ้ยน่ารักเหมือนกันนะแพ็กเกจเหมือนกัน เปิดดู อืม หอมเลยนะทุกคนก็คือโอเคอะอ่ะอันนี้ถือว่าอยู่ใน list everyday look ได้อะไรอย่างงี้นะ ต่อไปนะคะทุกคนตัวนี้เป็น Burberry Her ค่ะ Burberry Her นะตัวนี้จะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้ามิลนะทุกคนโอ้ทุกคนดูแพ็กเกจมันเล็กมากเลยอะดูเทียบกับมือเราดิเป็นแพ็กเกจใสๆอะไรอย่างงี้นะ อ่ะหมุนไม่ใช่ไม่ใช่หมุนก็คือต้องอันนี้แหละ อันนี้กลิ่นแบบหวานๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยทุกคนสาวหวานสาวเปรี้ยวผสมผสมอันนี้ยังไม่ใช่สำหรับเราเนาะแต่ก็หอมมันก็ถือว่าได้อยู่อันนี้นะสำหรับเรานะ ต่อไปนะคะตัวนี้เป็นตัว Chloé โบชมพูค่ะ นี่เป็นแพ็กเกจนะทุกคนตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะนี่ได้ห้าสิบมิลนะ Chloé โบชมพูถือว่าใหญ่อยู่นะ อันนี้ไม่ค่อยได้กลิ่นนะคะ อุ้ย เอาไว้ว่ายังไม่ใช่สำหรับเราแล้วกัน ไม่ใช่สำหรับเรานะคะตัวนั้น ตัวต่อไปอันนี้เป็น Gucci ตัว Gucci Flora ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ได้ห้ามิลลิอะทุกคนโคตรแพง ถือว่าค่อนข้างแพงนะ ทุกคนแต่แพ็กเกจแบบแพงก็ไม่ว่าค่ะ ดูแพ็กเกจดี น่ารักมากแล้วมันจิ๋วมากทุกคนดู คือให้เลยอะราคาแพงก็ยอม คือน่ารักเวอร์ดูดิ น่ารักมาก หืม ผู้หญิงสายหวานเหมาะกับเรา ไปเอามาจากไหน อืม ทุกคนอันนี้เป็นแบบสายหวานมากเลยอะ คืออันเนี้ยถ้าใส่ออกไปเดินถนนอะไรเงี้ย ผู้ชายนี่แบบอย่างเงี้ยทุกคนแบบแลเลยอะ <laughs> ผู้ชายแลแน่นอน หอม ผู้ชายแล เอา เฮ้ยเอาเพราะว่ามันหอมทุกคนไม่ใช่เอาเพราะผู้ชายแลนะ ทุกคนตัวต่อไปนะคะ เป็นตัว Tom Ford ค่ะ นี่นะ เป็นแพ็กเกจเล็กๆ อันนี้สองมิลลิทุกคน สองร้อยห้าสิบ บาท ราคาค่อนข้างโหดนะ Tom Ford ทุกคนดูมันดูความจิ๋ว อันนี้คือแบบ tester จริงๆอะทุกคน tester ยังสองร้อยห้าสิบ ตัวจริงจะขนาดไหน หืม ตัวนี้กลิ่นคล้ายๆตัวเนี้ย ยังไม่ใช่สำหรับเรานะทุกคน ก็คือขอผ่าน ขอผ่านไปก่อน ตัวไปเป็น Miss Dior นะคะ ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นแตกต่างจากตัวนี้นะทุกคน ก็คือจะแบบ อันนี้เป็นแบบเดี่ยว อันนี้เป็นแบบมาคู่แบบกับครีมอะไรสักอย่างเนาะ ก็จะราคาแตกต่างกันนะ อันนี้ก็หกร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็สามร้อยเก้าสิบเก้านะทุกคน โอเคนะ เปิดมามันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะ อันนี้เราจะให้ดูแค่นี้เนาะ จะไม่ดมแล้วเพราะว่าเราจะเปลี่ยนจาก Dior บ้างนะคะ เพราะว่าเคยใช้ Dior แล้วนะ ไปตามกันได้ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นของผู้ชายนะ ให้ดูแพ็กเกจนะ ให้ดูข้างใน อาจจะไม่ได้ดมให้ดูนะ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะ เป็นน้ำหอมผู้ชายนะคะ แพ็กเกจคือเหมาะกับผู้ชายเวอร์ๆ โอเคเก็บ ตัวต่อไปค่ะทุกคน เป็นตัว Pearl by Katy Perry ก็คือแพ็กเกจวิบวับเวอร์ ทุกคนดูดิ วิบวับมาก เรามาเปิดดูกันเลย อันนี้จะเป็นตัวสีม่วง ทุกคนแพ็กเกจ โดนตกแล้วจ้า โดนตกไปกับแพ็กเกจนี่แหละ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ถือว่าอุ้ยถือว่าโอเคนะ ได้ตั้งร้อยมิลลิลิตรแน่ คือแพ็กเกจชนะชนะใจเราไปแล้วอะจริงๆ ทุกคนตอนนี้คือเราเริ่มจะต้องอะฉีดออกมาแล้วนะ เพราะว่าเริ่มเมาน้ำหอมมา เริ่มแบบรู้สึกว่าทุกกลิ่นเหมือนกันไปหมดแล้ว อืม อันนี้จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆเหมือนกัน โห ผู้หญิงสายเปรี้ยวสายหวานอะใช่เลยแบบผสมผสมอะมันไม่ได้แบบหวานเกิน ไม่ได้เปรี้ยวเกินอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าอยู่ใน list ก่อนละกัน เพราะว่าแพ็กเกจเลย อย่างแรก ถือว่าอยู่ใน list อะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัว Bulgari แดง ตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ นี่แพ็กเกจ เปิดดูข้างในนะ ก็เหมือนเหมือน Bulgari อันก่อนแพ็กเกจก็คือน่ารักอีกแล้ว อืม อันนี้จะแตกต่างจากจากตัวนี้นะ กลิ่นบอกไม่ถูกอะแต่ยังไม่ใช่สำหรับเรานะ ถ้าใครอยากรู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงเนี่ย ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าแบบไม่หอมอะไรอย่างงี้นะ ทุกตัว ว่ามันก็หอมนะ แต่แค่อยากเลือกอันที่มันแบบเหมาะกับเรามากที่สุดอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้เป็นตัวยิปแซงทุกคนคือแบบแพ็กเกจแพ็กเกจคือยิปแซงเวอร์ๆอันนี้อยู่ที่ห้ามิลลิลิตรนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ห้ามิลนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ห้า มิล เจ็ดจุดห้า มิลค่ะทุกคน อันนี้ เจ็ดจุดห้า มิล ก็ว้าว แพ็กเกจหรูหราสมกับเป็นยิปแซง แต่มันเล็กนะ น่ารักดีอะปุ๊กปิ๊กพกง่ายอะไรอย่างงี้เนาะ คือแม่เราก็น่าจะซื้อมาเพราะว่าอยากเปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อยๆแบบในทุกวันอะไรอย่างงี้เนาะ แต่สำหรับเราเนี่ยก็ไม่ได้มีตังค์เท่าแม่นะคะ <laughs> ก็คือต้องต้องต้องซื้ออันเดียวค่ะอุ้ยทุกคนอุ้ยเกือบแล้วเกือบหกแล้ว มันเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบหัวแต้มอะผู้หญิงหรูหรามาก ใส่ชุดราตรีเข้ากับอันนี้มากค่ะทุกคน ใส่ชุดราตรีปุ๊บใส่นี้ปุ๊บผู้ชายมองทั้งงาน ราตรีมากค่ะ ยังไม่ใช่ everyday look นะยังไม่ใช่ everyday ขนาดนั้น ไปต่อค่ะ ตัวสุดท้ายของเราทุกคน อันนี้คือ Armani My Way นะคะ แพ็กเกจน่ารักเวอร์ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ทุกคนแพ็กเกจดูแพ็กเกจดิโคตรน่ารัก แพ็กเกจน่ารักเวอร์ทำไมได้กลิ่นเหมือนดอกมะลิเลยก็หอมดีนะ แต่อาจจะยังไม่ใช่นะคะอาจจะยังไม่ใช่แบบ everyday ขนาดนั้น บางคนอาจจะชอบก็ได้นะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะดู ไม่มีอะไรเวอร์เวอร์บอแบ ก็ทั้งหมดเนี่ยของแม่เรานะที่ให้ดูตรงนี้เนี่ย ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยนะทุกคน ก็ที่ได้เข้ารอบมานะคะ ก็คือตัว Pearl Katy Perry Gucci Flora Bulgari ขาว Nomade Chloe เท่านี้แหละ ตอนแรกจะเอาอันนี้ขึ้นมาโชว์ด้วยแต่ลืมไปอันนี้เป็นของผู้ชาย เพราะว่าเราวางไว้ฝั่งนี้เนาะต้องวางไว้ฝั่งนี้ถึงจะถูก เริ่มงงๆแล้วตอนนี้ สมองเริ่มเบลอเพราะว่านี่ไง เมาน้ำหอม ก็ตัวไหนจะเป็นตัวชนะดีล่ะนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองดมอีกรอบละกัน และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้เลือกตัวที่เราจะไปซื้อที่แคนาดาแล้วนะคะ เลือกน้ำหอมที่เราจะไปซื้อที่แคนาดาเนาะแต่ก็เราก็ยังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นทุกคน เราแค่เลือกแบบเท่าที่มันมีอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไปถึงหน้าเคาน์เตอร์จริงๆเนี่ยเราอาจจะไปดูนู่นดูนี่ดูนั่นอะไรอย่างงี้เนาะเผื่อเผื่อไว้ก่อนเผื่อแบบ <laughs> เผื่อแบบไปเปลี่ยนที่นู่นอะไรอย่างงี้เนาะก็ตัวที่เราเลือกเนี่ยเป็นตัวนี้เลยค่ะ Gucci Flora นะคะ ถือว่าโอเคอะทุกคนสำหรับเราอะสำหรับเราเราว่ามันแบบเปรี้ยวๆหวานๆมันใช้ชีวิตแบบกลางวันอะไรอย่างเงี้ยได้นะสำหรับเรานะ อันนี้คือแบบทุกอย่างที่เราพูดมาเนี่ยเป็นส่วนบุคคลหมดเลยนะ ถ้าใครแบบอยากรู้ว่ากลิ่นไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ลองไปได้นะทุกคนแบบราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็บอกไปหมดแล้วเนาะก็วันนี้มุกก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ คลิปของแคนาดา ก็วันนี้ไปละ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย